ชาวยุโรปอยากทำอะไรหลังจบโควิด ก็อย่างน้อยก็เป็นการจบชั่วคราว ก็คืออย่างน้อยในช่วงซัมเมอร์นะครับ ซึ่งน่าจะประมาณมิถุนาจนถึงสัก กันยามั้งใช่ไหม <laughs> ในของที่เป็นฤดูร้อนของชาวยุโรปเนี่ย อย่างน้อยเขาก็น่าจะได้ไปเที่ยวกัน นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ว่ายังไงช่วงหน้าร้อนก็ต้องเปิดนะ เพราะว่า เหมือนกับทนกันมานานแล้วอะตั้งแต่อะไรอะพฤศจิกายนปีที่แล้วอะแล้วก็ช่วงนี้คือมีข่าวว่าหลายประเทศจะขยายการล็อกดาวน์ไปจนถึงถ้าไม่ใช่ กลางเมษาก็ต้องเป็นแบบต้นหรือกลางพฤษภาคมอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะอังกฤษที่ ขยายไปจนถึง21มิถุนายนเลยซึ่งเราก็ยังหวั่นๆว่า แล้วยังไงคือเขาจะยอมกันเหรอยังไงถ้าสมมุติว่าขยายไปมากกว่านี้ คือคนที่จิตตกจริงๆมันคือใครกันแน่ใช่ไหมคือเราอาจจะพูดในฐานะที่ไม่ได้อยู่ที่นั่นแต่ว่า เหมือนกับแบบก็ติดตามข่าวกันมานะว่าก็มันก็มีบ้างไหมอ่ะที่ ประเทศไหนอ่ะที่ประชาชนประท้วงรัฐบาลคืออาจจะมาประท้วงแบบมารวมกลุ่มกันไม่ได้แต่ว่าประท้วงผ่านทางโซเชียลหรืออะไรว่าดูแลโควิดห่วยมากต้องล็อกดาวน์ต่อก็ไม่ค่อยมีนะ อย่างมากก็คอมเมนต์ลบๆคือหมายถึงว่าตัวประชาชนน่ะไม่ได้เป็นฝ่ายเรียกร้องให้ล็อกกันต่ออีกเป็นปีๆหรืออะไรเพราะนั่นก็หมายความว่าเขาก็ต้องอดอยากมากขึ้นแต่ว่าตัวรัฐบาลของแต่ละประเทศเองนั่นแหละที่ กังวลโควิดมากเกินไปจนกระทั่งขยายการล็อกดาวน์นะครับเอาเป็นว่าหลังๆนี้เราเริ่มจะมาประท้วงทางฝั่งของยุโรปแทนซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> เริ่มเปลี่ยนฝั่งจากของฝั่งประเทศตัวเองไปฝั่งนั้นแทนแล้วเพราะว่าฝั่งประเทศนี้ก็เริ่มสถานการณ์หมายถึงว่าเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นกว่าเดิมถึงแม้ว่าเป้าหมายคือ อยากให้เลิกกักตัวหรือ ถ้ายังกักก็ให้กักที่บ้านซึ่งก็ ยังไม่ถึงเวลานั้นแต่ว่าตอนนี้ก็มีการลดวันกักตัวแล้วในประเทศฝั่งเรานะครับของประเทศเราเองก็คือ7วันสำหรับคนฉีดวัคซีนแล้วก็คนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนเหลือ10วันก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแต่ก็ต้อง รอรอบถัดไปที่จะผ่อนคลายลงอีก ส่วนทางฝั่งยุโรปกลับกลายเป็นว่า มีความเข้มงวดมากขึ้นหลายประเทศจากที่ไม่เอาใบตรวจโควิดก็กลายเป็นเอา อย่างเยอรมนีต้องตรวจ48ชั่วโมงก่อนเข้าเยอรมนีด้วยซ้ำซึ่งโหดร้ายมากอย่างเงี้ย ซึ่งยังดีที่ไม่ได้ให้มีการกักตัว ครับก็เอาเป็นว่าเหมือนมันกลับข้างกันเลยทำให้ประเทศแถบนี้ดูดีขึ้นยังไงก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนะก็เลยสงสัยว่าเขายังไงต่อให้ขนาดเร่งฉีดวัคซีนกันแล้วทำไมยังจะกลัวอยู่อีกเพื่อนๆคนไหนรู้ช่วยบอกอัพหน่อย ครับ ก็เกริ่นมานานเดี๋ยวคราวนี้จะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็คือเป็น 20 สิ่งที่จริงๆในนี้เขาพูดถึงชาว UK อังกฤษนะ ว่าเขาจะทำอะไรหลังจากที่จบโควิด ก็คืออย่างน้อยก็คือช่วงหน้าร้อนนั่นแหละ เราก็ไม่รู้นะว่าพอเข้าหน้าหนาวคือสักตุลาพฤศจิกาแล้วเนี่ย น่าจะเป็นพฤศจิกาเนาะเข้าหน้าหนาวเต็มตัวเนี่ย เขาจะกลับไปล็อกหรือไปทำอะไรอีกไหม เพราะว่าโควิดก็จะพุ่งในช่วงหน้าหนาวใช่ไหมพอหน้าร้อนก็จะผ่อนคลายลง ก็เหมือนกับว่าชาวอังกฤษหรือชาวยุโรปเนี่ยเขาก็จริงๆแล้วอยากจะไปหลายๆคนก็อยากจะไปผจญภัย อยากจะไป countryside หรืออยากจะไป holiday ตามที่ต่างๆ แต่กลายเป็นว่าในจากการสำรวจแล้วเนี่ยในช่วง1ปีที่ผ่านมาเนี่ยพบว่า 67% ของ ผู้ใหญ่ เนี่ยเขาก็ใช้เวลากับการนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย ก็แน่แหละเป็นเพราะว่าโควิดนั่นแหละทำให้ไปไหนไม่ได้ แล้วถามว่าถ้าซัมเมอร์ปีนี้ยังจะล็อก คือบางประเทศก็ไม่ได้ห้ามนะแต่แค่ว่า ขอความร่วมมืออย่าออกไปเที่ยวเล่นโดยที่ไม่จำเป็นนะอะไรเงี้ยมันน่าโมโหมาก บางประเทศก็ห้ามเลยห้ามออกห้ามอย่างฝรั่งเศสเนี่ยห้ามออกอะไรเงี้ยถ้าไม่จำเป็นอย่างเงี้ยมันน่าโมโหมาก แล้วถามว่าถ้าซัมเมอร์ยังจะล็อกอยู่อีกเนี่ยยังจะไม่ให้หรือยังจะขอความร่วมมือไม่ให้ไปอยู่อีกเนี่ยถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพื่อนๆพอจะรู้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะยังไงเขาจะยอมกันต่อหรือจะเริ่มมีปัญหาบ้างแล้วเพราะว่าฉีดวัคซีนก็ฉีดแล้วนี่จะเอาอะไรนักหนา ในนี้บอกว่าถ้าพวกเขาได้มีโอกาสที่จะออกไป มากกว่า1ใน3จะพยายามหลีกเลี่ยง sunbath ไม่นอนอาบแดดที่หาดทรายแต่ว่าจะไปทำอะไรที่มันดูผจญภัยแทนหรอ อย่างเช่นประมาณ 32% อยากจะไปเห็น Northern Lights ก็อยากจะไปเห็นแสงเหนือ แต่ที่ popular กว่านั้นสำหรับช่วงวันหยุดก็คืออยากจะไป สำรวจชนบท คือ countryside หรืออยากจะไปเดินผจญภัยหรอ คือยังสงสัยว่าถึงแม้จะล็อกดาวน์ก็ตามนะแต่ว่าพวกนี้มันก็เป็นที่กลางแจ้งใช่ไหม เขาห้ามเหรอไปเดินผจญภัยมันก็น่าจะได้ไม่ใช่เหรอมันไม่ได้ไปปนกับใครนี่ไม่น่าจะห้ามหรือเปล่าแล้วก็มากกว่าครึ่งก็คือ 56% อยากจะไปไหนสักที่หนึ่งในช่วงวันหยุดที่เขาสามารถไปถ่ายรูป กับวิวที่มันแบบสวยอลังการได้ แล้วก็ประมาณ 55% อยากจะไป ประเทศใหม่คงเป็นประเทศที่ไม่เคยลอง จากการสำรวจของสายการบิน Iceland Air ก็เกินครึ่งของผู้ตอบแบบสำรวจก็อยากจะไป holiday ที่ไหนสักที่หนึ่งในปีนี้ หมายถึงว่าคนเกินครึ่งอ่ะอยากไปอ่ะ แต่จะโดนปิดกั้นอีกไหมอ่ะ ออฟต้องบอกเลยนะจากที่ออฟติดตามมาตลอดเนี่ยประเทศบางประเทศที่เขาล็อกดาวน์กันมาเป็นปีๆเนี่ยนะสุดท้ายพุ่งอยู่ดี นะอย่างเคยอ่านของอาร์เจนตินาตั้งแต่มีนาปี 20 ที่ล็อกมาตลอดจนกระทั่งเกือบสิ้นปีเนี่ยนะ คือมันอาจจะกำลาบได้ในช่วงแรกๆแต่ว่าหลังๆเนี่ยพุ่งเลยพุ่งแบบไม่หยุดเลยเพราะว่าประชาชนเขาไม่ยอมแล้วไงฉะนั้นการที่ยุโรปอยู่ดีๆมาทำอะไรสิ้นคิดโดยการล็อกอย่างต่อเนื่องเนี่ยซึ่งก็ไม่รู้ว่าพอเจอเรื่องของกลายพันธุ์ไปแล้วเนี่ยแต่ละคนคือ หัวสมองกลับข้างแล้วหรือยังไงอะไรเงี้ยนะคืออันนี้เอาหมายถึงคนจัดการประเทศของยุโรปนะครับแต่ละประเทศเนี่ยเท่าที่ติดตามมาก็คือล็อกทั้งสิ้นแต่ถ้าเกิดมีการบอกมาว่าอันนี้คือจะพยายามเปิดให้ได้ก่อนซัมเมอร์อันนี้โอเคแต่ถ้าเกิดบอกว่าจะล็อกไปไม่มีที่สิ้นสุดอันนี้ไม่โอเค ประมาณ 37% ได้จองทริปแล้วเรียบร้อยแต่จะต้องเลื่อนอีกไหม <laughs> เพราะประเทศไม่ยอมให้ไป คือประเทศไม่ยอมให้ไปนี่อย่างที่บอกนะว่ามีแค่บางประเทศที่ บีบประชาชนว่าไม่ให้ออกแต่ว่าส่วนใหญ่เขาแค่ขอความร่วมมือคือให้คำแนะนำมีคน 79% ที่กังวลว่าไอ้ที่จองไปแล้วสำหรับวันหยุดเนี่ยจะโดน cancel คือมีอยู่2แบบคือต้อง cancel เองเพราะว่า รัฐไม่ยอมให้ออกกับสายการบินเป็นคน cancel เชื่อไหมว่ามีแค่ 27% เท่านั้นที่กังวลเกี่ยวกับโควิด คืออย่างที่บอกประชาชนเขาไม่ได้กังวลโควิดคนที่กังวลเนี่ยมีแต่คนจัดการประเทศของยุโรปแต่ละประเทศที่ ครั้งที่แล้วคือคิดผิดหรืออย่างไรที่เปิดเสรีแล้วตอนนี้คือเพิ่งผิดหวังก็เลยเพิ่งคิดได้หรือยังไง เพิ่งจะอยากจะมาเลียนแบบประเทศแถบนี้หรือยังไงที่ป่านนี้ก็ยังไม่เปิด อย่างที่บอกนะครับเราเฉ่งได้ทุกฝั่ง เราไม่ได้ลำเอียงแต่ CEO ของสายการบิน Iceland Air บอกว่าหลังจากที่ถูกข้อจำกัดเกี่ยวกับไวรัสมาเนี่ยมันมีสัญญาณที่ว่าวันที่ดีกว่ากำลังจะกลับมาที่ผู้คนจะได้ออกไปข้างนอกแล้วก็สนุกสนานกับการผจญภัยอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่า 29% ของการสำรวจนี้ได้ทำรายชื่อสถานที่ที่เขาอยากจะไป แต่ว่าเป็นเพราะว่าการแพร่ระบาดเนี่ยประมาณ1 ใน 4ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงคือจัดลำดับใหม่ ว่าแบบของเดิมอยากไปที่นี่แต่ว่ามันมีเรื่องของโควิดก็เลยสลับกันเอาอย่างอื่นมาขึ้นแทนก่อน ปัจจัยหนึ่งที่ยังอำนวยความสะดวกให้คนยังหวังจะไป holiday อยู่ก็คือการที่สามารถเลื่อน flight สายการบินได้โดยที่ไม่โดนชาร์จเพิ่มคือก่อนโควิดเนี่ยถ้าเราเลื่อนวันหรือเปลี่ยนแปลงวันเมื่อไหร่เนี่ยจะโดนสายการบินชาร์จคือ จะค่อนข้างโหดแต่ตอนนี้คือสายการบินเขาตกอับเขาก็เลยต้อง แบบมีทั้งเลื่อนวันฟรีแล้วมีทั้งสามารถคืนเงินได้แต่เราต้องดูนิดนึงนะหลังๆเริ่มตุกติกมากขึ้นแล้วว่าถ้าเอาแบบถูกสุดอาจจะต้องโดนชาร์จถ้าเกิดเปลี่ยนอะไรเงี้ยหมายถึงว่าบางที่นะต้องดูนิดนึงเริ่มแล้วคือเริ่มพอเริ่มคึกคักก็เริ่มจะกอบโกยแล้วสายการบิน ก็คือพวกการเลื่อนหรือการยกเลิกโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเนี่ยมันสำคัญกว่าเรื่องของการที่จะไปจองโรงแรมหรือพวกการกินดื่มต่างๆซะอีกเพราะว่าถ้ามันเลื่อนไม่ได้เนี่ยก็จบเฮเลยพวกนั้น ไม่สำคัญไว้ทีหลัง เพราะว่าประมาณ 72% ก็บอกเลยว่าพวกเขาจะไม่จองถ้าเกิดว่า พอถึงเวลาจริงแล้วที่มันจะมีปัญหาแล้วพวกเขาไม่สามารถ cancel อะไรหรือไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ก็ประมาณ6ใน10ก็บอกเลยว่าก่อนหน้านี้พวกเขาไม่ได้ตระหนักถึงความสำคัญที่ อิสรภาพของพวกเขาจะต้องหายไป แต่ว่าหลังจากที่มีโควิดแล้วเนี่ยก็ 69% ก็บอกว่าในช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาก็คิดว่า ไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญกับชีวิตมากขึ้นคือเอาเป็นว่าการท่องเที่ยวการเดินทางเนี่ยคือสิ่งสำคัญที่เวลาปกติอาจจะไม่ทันคิดถึงแต่ว่าพอหายไปนานๆปุ๊บก็จะเริ่มนึกถึงแล้วว่ามันสำคัญแค่ไหนคือมนุษย์ยังไงก็ต้องเดินทาง ก็เข้าใจว่าบางทีก็งานเยอะก็ขี้เกียจบ้างอะไรบ้างหรืออะไรแต่ว่า ถ้ามัวแต่ก้มหน้าก้มตาหาเงินแล้วก็ทำแต่งานสุดท้ายไม่รู้เหมือนกันว่าทำไปทำไม โดยที่หมายถึงว่าถ้าจะไม่ได้ไปไหนเลยอะไรเงี้ยนะ แต่ย้ำว่าไม่ได้ไปไหนเลยคือมันก็ต้องไปตามความชอบของเราด้วยนะครับไม่ใช่ว่าไปไหนก็ได้อะไรเงี้ยนะ ก็สิ่งที่ยอดฮิตที่สุดที่เขาจะทำตอนในวันหยุดหลังจากโควิด ก็มี ตั้ง20อย่างเนี่ยตามหัวข้ออย่างแรกก็คือไปเดินเล่นใน countryside ก็คือในชนบท2คือแหมแต่ของเราอันนี้ไม่มี ไปเยี่ยมชมปราสาทหรือว่าสิ่งสำคัญทางประวัติศาสตร์อ๋ออันเนี้ยมีสิ่งสำคัญทางประวัติศาสตร์แต่ว่าของเราไม่มี castle เลยหรือถ้าจะมีก็แบบเตี้ยๆอะไรเงี้ยนะไม่ได้มีแบบหลายชั้น ก็มันเป็นวัฒนธรรมที่ต่างกันข้อ3ที่เขาจะทำคือพักผ่อนริมชายหาดข้อ4คือไปดูแสงเหนือ ข้อ5ก็คือพักผ่อนริมสระว่ายน้ำ แต่จริงๆข้อ1นี่มันก็ทำได้อยู่แล้วไม่ใช่อ๋อมันหนาวไงมันหนาวเลยไม่ได้ไปใช่ไหม ข้อ6ก็คือไปล่องเรือ ข้อ7ก็คือไปเยี่ยมชมมิวเซียม ข้อ8ก็คือไป ดูปลาวาฬ อันนี้ก็น่าสนใจ ข้อ9คือไป ป่าฤดูฝนเหรออาจจะเป็นป่าเขตชื้นหรือหมายถึงประเทศแถบนี้ ข้อ10ไปเยี่ยมชม theme park หมายถึงว่าไปสวนสนุกอะไรเงี้ยนะ ว่าแต่เขามีสวนสนุกกันเยอะไหม ข้อ11ก็คือไปสวนสัตว์หรือว่าไปเยี่ยมชมสัตว์แปลกใหม่พูดถึงสวนสัตว์เนี่ยเชื่อไหมว่ามีสัก เกือบทุกเมืองเลยเมืองหลักๆเนี่ยนะโดยที่เราไม่ทันคิดมาก่อน นะคือให้ความสำคัญกับสวนสัตว์ต่างๆมากและแน่นอนทุกที่เท่าที่รู้คือสวยๆทั้งสิ้น ข้อ12ไปดูภูเขาไฟว่าแต่ประเทศไหนมีบ้างวันก่อนที่มีข่าวประเทศไอซ์แลนด์ก็มีภูเขาไฟระเบิดใช่ไหมแล้วก็ข้อ13ไปปีนภูเขาโอ้ ของพวกเราทำได้แค่เดิน hiking อ่ะปีนไม่กล้า ข้อ14ไปดูน้ำพุร้อนปะทุ ประเทศไหนมีอ่ะเนี่ยพอค้นรูปปุ๊บนี่ ประเทศไหนมีวะ น่าสนใจ แต่รู้ว่าอเมริกามีแน่และข้อ15ไปปั่นจักรยาน ข้อ16 zip wire คืออะไรไปห้อยสายอันนี้เหรอโอ้โห อันนี้ก็ไม่กล้า <laughs> ข้อ17ไปล่องแก่งหรือว่าไปพายเรือคายัก ก็ล่องแก่งก็คือแบบแม่น้ำที่มันไหลเชี่ยวมากๆอะไรเงี้ยนะเรือลำหนึ่งมีหลายคน เนี่ยแบบประมาณเนี้ยนะ ข้อ18ไปทะเลทราย จริงๆที่ร้อนๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาโควิดอยู่แล้วเนาะแล้วก็ข้อ19ไปสำรวจถ้ำ ข้อ20ไปขับรถ ออฟโรด ยังสงสัยว่านี่มันเป็นกิจกรรมของชาวอเมริกันหรือเปล่าเนี่ยแต่นี้เขาพูดถึงยุโรปนะพูดถึง UK นะ <laughs> เหมือนเป็น checklist ละกันว่ามีอะไรที่สามารถทำได้บ้างในช่วงวันหยุดหลังโควิดแสดงว่าเวลาที่เขาหยุดเขาก็หยุดกันจริงๆนะไม่ใช่ว่าไปนิดๆหน่อยๆแล้วกลับบ้านอะไรเงี้ย ครับแล้วตอนนี้คือเพื่อนๆที่ไปต่างประเทศหรืออยู่ต่างประเทศอยู่แล้วในช่วงซัมเมอร์ละกันถ้าเกิดว่าเขามีการผ่อนคลายการล็อกดาวน์ให้ไปไหนได้เนี่ยเราจะไปไหนกันบ้างก็สามารถมาคอมเมนต์หรือให้ไอเดียที่ใต้วิดีโอของเรานะครับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ